น้องชาวอำเภอวังน้อยที่รักทุกคนนะครับ ก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับ จะทำเพื่อประชาชนให้อยู่ดีกินดีขึ้นนะครับเมตตานะครับให้กับพรรคพลังประชารัฐและให้กับผมในวันนี้นะครับก็มีอะไรก็ บอกไปได้เลยนะครับที่ผมจะแก้ไขปัญหาเราจะทำทุกอย่างเพื่อขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่ขอให้โชคดีทุกคนนะครับปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับขอบคุณครับ
อ้าว ขอเสียงตบมือหน่อยครับทุกท่านครับขอยืนนะครับยืนตบมือให้ตัวเองหน่อยครับโอ้โห นี่แหละครับยืนตบมือให้ตัวเองหน่อยครับทุกท่านครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณโชคดีครับขอให้โชคดีครับปลอดภัยทุกคนครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
พร้อมนะ
โอเค
อ้าวขอเสียงตบมือให้ลุงป้อมหน่อยแล้ว
ค่ะ
โอ้โห ขอเสียงตบมือเลยครับพวกเรา เอาพวกเราเชียงรายรักลุงป้อมไหม เรารักลุงป้อม เรารัก เรารัก เรารัก
ผมใจถึงพึ่งได้นะครับ
ลุงป้อมสู้สู้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พี่น้องชาวเชียงแสนขอเสียงหน่อยค่ะ แม่จันค่ะขอเสียงหน่อย
ชาวแม่จัน
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับขอให้มีความสุขนะโชคดีปลอดภัยนะครับ ครับขอบคุณ
รักลุงป้อมกันไหม
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดชาวอำเภอแม่สรวยทุกคนนะครับ ก็ผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจผมนะครับและก็กำลังใจพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐยินดีนะครับที่จะสนับสนุนทุกอย่างให้กับประชาชนชาวจังหวัดชาวอำเภอแม่สรวยที่รักทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าอยากให้ผมเป็นนายกต้องเลือกพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ลุงป้อมสู้ๆครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ลุงป้อมหน่อยค่ะ
ถ้าผมได้เป็นรัฐบาลแล้ว ผมจะทำให้ทุกคนนั้นได้อยู่ดีกินดีขึ้น แล้วก็จะทำทุกอย่างตามที่ได้สัญญาไว้นะครับจะช่วยเลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์ 37 พูดกับพี่น้องประชาชนว่าเราจะให้อะไรกับพี่น้องประชาชน เราจะทำทันทีครับ ขอบคุณนะฮะ
เสียงปรบมือให้ลุงป้อมด้วยนะคะ ลุงป้อมมาแล้วนะคะ
ดีใจนะครับที่ทุกคนได้มาพบผมในวันนี้นั้น ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้พบด้วยตัวเอง แต่ก็ฝากใจไปนะครับระลึกถึงทุกคนนะครับ ด้วยความรักและความปรารถนาดีต่อทุกคนนะครับ อ่างน้ำหนองมงเนี่ยผมก็เป็นคนสั่งทำนะครับเพราะให้ประชาชนได้ใช้ แต่ในใช้ได้ทำจะปิดครับ ก็ฝากพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือกเบอร์ 37 นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจกับผมนะครับ คิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้ลุงป้อมค่ะ หมายเลขไหนคะเบอร์37ปรบมือดังๆค่ะ